คุณผู้ชมคะมาถึงในช่วงสุดท้ายของ โอทอปติดดาวในวันนี้นะคะคุณผู้ชมคะทุกความสำเร็จค่ะต้องมีผู้อยู่เบื้องหลังและวันนี้นะคะความสำเร็จของพี่ประสิทธิ์นะคะคือผู้ใหญ่สุพรรณมั่นแน่ค่ะสวัสดีค่ะ ผู้ใหญ่สุพรรณคะก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าขอบคุณมากที่มาเป็นเซอร์ไพรส์ให้ในวันนี้ต้องถามแล้วค่ะต้องอื่นถามพี่ประสิทธิ์ก่อน
ครับ
มีบุญคุณยังไง ต้องให้เล่านิดนึงค่ะ
ครับได้ครับก็ ระยะแรกๆเนี่ยผมเงินทุนผมค่อนข้างจะมีจำกัดมีน้อย
ค่ะ จำกัดค่ะ
ครับก็ได้อาศัย ผู้ใหญ่สุพรรณหรือศักดิ์ก็คือเป็นอา
ค่ะ
ของ ภรรยาผมก็ได้ช่วยเหลือในช่วงแรกช่วงร่วง
ค่ะ
ตอนเริ่มก่อตั้ง
ค่ะ
ครับ
แล้วผู้ใหญ่สุพรรณเข้ามาช่วยเหลือยังไงคะ
ก็ที่รัฐบาลมาผมก็เลยตรงเนี้ยน่าจะพอมีความรู้
ค่ะเราเห็นแล้วเรามีความสามารถ
ก็ เราก็อยากจะทำให้เป็นหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์บ้าง
ค่ะอยากให้ตำบลเรามี
ก็รวมกลุ่มกันครับ
ค่ะ
ก็รวมกลุ่มก็เอาเงินกันหุ้นกันลงมาทำหุ้นก่อน
อ๋อ ค่ะ
ก็ล้มลุกคลุกคลานอยู่ตลอด
ค่ะ
ต้องกู้อบต.
อ๋อกู้อบต
ครับอังทำกู้
ค่ะ
ทีม200,000 4 ปีคืนครับ
ค่ะ อ๋อมีดอกเบี้ยไหมคะ
ก็หมุน ไม่มีดอกเบี้ย
อ๋อค่ะ
ก็หมุนเยอะๆอย่างเงี้ย
อ๋อค่ะกู้ผ่านอบต
แล้ว ครับแล้ว
จังหวัดนี่แหละนะคะ
ครับแล้วก็มาปี
ค่ะ
48โครงการ FML เนี่ย
ค่ะ
ผมเป็นหมู่บ้านใหญ่ผมได้เงินไป 300,000ไปสร้างแทงน้ำ
อ๋อ
ทำประปาให้ชาวบ้านครบแล้วก็มันยังมีเงินเหลืออยู่
ค่ะ ค่ะ
70,000ผมก็เอามาหนุน
ค่ะ
โครงการนี้ครับ
อืม
ที่ช่วยกันมา
มาช่วยกันแล้วตอนนั้นพี่ประสิทธิ์รู้สึกยังไงบ้างคะที่แบบผู้ใหญ่สุพรรณมาช่วยตอนนั้น
ก็ซึ่งในน้ำใจของอาแล้วก็ความหวังดีของอาเขา
อืม
ครับที่
ค่ะ
ได้ช่วยเหลือเรา ระหว่างที่เรากำลังเหมือนกับ
มืดแปดด้านเลยตอนนั้น
มืดแปดด้านตกทุกข์ได้ยาก
ตอนนั้นเรามีเงินอยู่เท่าไหร่ถ้าเราไม่ได้200,000จากตรงนี้
ก็ตอนนั้น
ค่ะ
ผมเนี่ยเอาที่ไปธนาคารแล้วมันก็ไม่พอมันก็หมด
ค่ะ ค่ะ
ก็ไม่พอแล้วก็มันหาเงินหมุนเวียนไม่ได้แล้ว
ค่ะ
และจะต้องขยายงาน
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์กุนเชียงขึ้นมาอีก
ค่ะ
ไส้กรอกก็จะต้อง พัฒนาผลิตภัณฑ์บรรจุภัณฑ์ต่างๆ
ค่ะ
ก็ต้องซื้อเครื่องจักร ซื้อแพคเกจจิ้ง
อืม
ปรากฏว่าก็หาเงินไม่ได้
ค่ะ
ก็เลยอาศัยอาเนี่ยเป็นคนไปยืมเงินกู้ยืมเงินอบต.คือช่วยติดต่อ
อืม
อบต.
อืม ค่ะ
ก็กู้ยืมเงินอบต.ได้ 200,000 ก็พัฒนาพวกเครื่องจักรเครื่องบรรจุสุญญากาศ
อืม
เครื่องซีลสุญญากาศนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ เรื่องเครื่องผสม
ค่ะ
ไส้กรอกผสมกุนเชียงอะไรต่างๆพวกนี้
แพงไหมคะตอนนั้นเครื่องจักรที่ว่า
ก็เครื่องบรรจุสุญญากาศนี้ก็ประมาณ 100,000 บาท
อ๋อ
ครับก็บรรจุภัณฑ์ก็ประมาณ 70,000 บาท
อาจารย์ทวีวัฒน์คะราคาประมาณนี้เหรอคะ
เกือบ 200,000เนี่ยเกือบหมดแล้วครับ
ราคาประมาณนี้เลยเหรอคะเป็นแสนเลยเหรอคะ
ครับใช่ฮะ
อ๋อแล้วอย่างนี้เองในส่วนของทุกอย่างที่เรามีสินค้าตอนนี้เราถือว่าอุปกรณ์เราพร้อมหรือยังเราต้องการอะไรเพิ่มไหมคะ
ก็ มีสำหรับ ผลิตภัณฑ์ใหม่อยากจะสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ที่เราต้องใช้เครื่อง
อืม
อีกตัวหนึ่ง
ค่ะเป็นเครื่องอะไรคะ
ครับ เป็นเครื่องสไลด์เป็นเครื่องสไลด์แผ่นที่ทำให้แผ่นมันสามารถบิดงอได้
อ๋อนี่เลยค่ะคนนั้นเลยค่ะเงินทุนค่ะ <laughs> อยากได้เครื่องใช่ไหมคะอยากได้เครื่องคุณเกรียงไกรนะ
ก็ขออนุญาตแนะนำแล้วกันนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่ได้ฟังเมื่อกี้นะครับว่าถ้าธุรกิจเราณขณะนี้ผลิตภัณฑ์เราชัดเจนเรามีช่องทางขายชัดเจนนะครับโอกาสในการขอแหล่งเงินกู้เนี่ยค่อนข้างเปิดกว้างผมเชื่อว่าตอนนี้แบงก์พาณิชย์นะครับธนาคารพาณิชย์ต่างๆสามารถที่จะมาช่วยสนับสนุนการให้สินเชื่อของเราได้
ค่ะ ค่ะ อืม
ครับ
อืม
คราวนี้มันอาจจะมีเรื่องถ้าหากหลักประกันไม่มีเนี่ยบทบาทของบสย.นะครับซึ่งเราก็มีโครงการที่ไปค้ำประกันให้ผ่านได้ทั้งธนาคารพาณิชย์และธนาคารรัฐ นะครับโดยที่ลงทุนอาจจะไม่ต้องใช้หลักทรัพย์เพิ่มเลย
อืม ค่ะ
บสย.เป็นผู้ค้ำประกันให้เพื่อที่ท่านเนี่ยได้กู้เงินได้
อืม
ซึ่งแหล่งต้นทุนเนี่ยมันจะกู้ในแบงก์เนี่ยโดยเฉลี่ยมันก็ถูกกว่านอกระบบ
ครับ
นะครับสมมุติว่ากู้แบงก์เนี่ยดอกเบี้ยอยู่ประมาณ
ครับ
10% โดยประมาณนะครับมีค่าธรรมเนียมบสย.อีกเล็กน้อยนะครับรวมแล้วก็แค่10ไม่เกิน 12% นะครับแต่ถ้าไปกู้นอกระบบ 5% ที่ว่าคือต่อเดือนถูกไหมครับ
ครับ
อืม
ถ้าคิดเป็นต่อปีมันก็ 60% มันก็มีความต่างกันละเพราะฉะนั้นการที่ขอเงินกู้เพิ่มเติมนะครับจากแหล่งเงินทุนที่เขาพร้อมให้เนี่ยซึ่งผมว่าถ้าดูจากนี้เนี่ยกู้ได้แน่นอน
อืม อืม
นะครับแล้วก็ใช้บสย.เนี่ยเข้าไปช่วยเสริมการค้ำประกันจะทำให้ธุรกิจของทางพี่ประสิทธิ์เนี่ยเติบโตและเติบใหญ่ขึ้นนะครับ
ครับ
อืมค่ะ
ผมขออนุญาตเสริมนิดนะพี่ประสิทธิ์
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยในงานวิจัยพัฒนาในประเทศที่เราทำกันอยู่นะครับเพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการจากที่เมื่อกี้พี่พูดมาเครื่องดูดสุญญากาศประมาณ
ครับ
100,000 ขออนุญาตเรียนว่าปัจจุบันนี้มันเหลือประมาณ 60,000 แล้วทำในประเทศด้วย นะครับ
อืม
ถ้ายังไงเดี๋ยวสนใจพี่จะขยายเดี๋ยวผมจะให้รายละเอียด
ค่ะ
ครับ
เพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งครับผม
ดีจังเลยค่ะแล้วด็อกเตอร์ล่ะคะมีอะไรแนะนำในช่วงสุดท้าย
ก็ พอขยายแล้วเงินทุนได้แล้ว ผมว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการสร้างแบรนด์
ค่ะ
หรือว่าสร้างตราสินค้าของเรานะครับพี่พระสิทธิ์ยังไงก็ต้องไม่ลืมว่าเวลาที่เราจะคิดผลิตภัณฑ์ใหม่ๆออกมาทำอย่างไรให้คนเขาเห็นว่าเป็นเจ้าเดียวกับเจ้าเดิมที่เขาเคยกินแล้วเขาอร่อยเขาติดใจนะครับตราสินค้าของเราคำว่าแต่งของเราเนี่ยอาจจะมาสร้างเป็นตราสินค้าหลัก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ค่อยๆต่อไปว่าเป็นผลิตภัณฑ์อะไรตามมานะครับไปสร้างเครื่องหมายการค้าให้จดจำได้ง่าย
อืม
สามารถกลับมาซื้อซ้ำต่อนะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่คงจะต้องพยายามทำต่อไปนะครับ
ค่ะ ค่ะโอ้โห
ผมมองว่าเรื่องแบรนด์นี่เห็นด้วยกับท่านดร.นะครับว่าสำคัญมากคราวนี้ขออนุญาตเสริมนิดนึงก็คือว่าเนื่องจาก
นะครับ
กุนเชียงเราเป็นปลา
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยเราช่องทางเมื่อกี้เราคุยเรื่องส่งออก
ครับ
ค่ะ
เนี่ยกลุ่มผู้บริโภคจริงเนี่ยมีหลากหลายกลุ่ม
ครับ
ค่ะ
หากได้มีมาตรฐานผลิตภัณฑ์ที่รองรับเรื่องฮาลาลเนี่ยเราจะเข้ากลุ่มของผู้ คนที่จะมีความประสงค์นะครับ
มุสลิม
อืม
อย่างกลุ่ม ที่เขาอาจจะไม่ทานเนื้อหมูผมใช้พูดนี้แล้วกันเพราะปลาเนี่ยมันเป็นอะไรที่เป็นสุขภาพ
อืมค่ะ อีกหนึ่งช่องทาง
ใช่ซึ่งอันนี้ตลาดใหญ่มากผมเรียนได้เลยนะครับผสมกับแบรนด์ที่เราจะมีอยู่เนี่ยมันจะทำให้โอกาสในการเติบโตขยายเนี่ยมีมาก
นะคะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผมว่าแหล่งเงินกู้เนี่ยเป็นเรื่องรองเลย
โอ้โหค่ะวันนี้ถือว่าเวลาน้อยมากเลยนะคะเดี๋ยววกกลับมาตรงนี้นิดนึงนะคะ
นะครับ
ผมยังไม่หมดเลยครับ
ในช่วงก่อนจะ จบรายการค่ะอาจารย์
ผมยังถามไม่หมดเลยครับ
โอ้อาจารย์คะเอาอาจารย์ให้อาจารย์อีกนิดนึงอาจารย์อีกนิดนึงอ่ะ
อีกนิดเดียวนะครับคือตรงนี้ครับในส่วนของทาง ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเต่งเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ครับ
เมื่อกี้ผมได้ยินว่าจะมีแผนในเรื่องของการพัฒนาต่อยอดตัว
สินค้า
ครับสินค้า
ผลิตภัณฑ์ที่หลากหลาย
อื่นๆค่ะ
อื่นครับ
นะครับเหมือนกันครับ
ค่ะ
เดี๋ยวในตอนนี้เนี่ยในส่วนของมหาลัยเราที่ดูแล พวกเครื่องไม้เครื่องมือเทคโนโลยีด้านการผลิตเนี่ย
ค่ะ
ครับ
เครื่องสไลด์ตัวนี้มีเดี๋ยว
อามี
ผมให้รายละเอียดเพิ่มเติม
ใช่ไหมคะช่วงหน้าค่ะเอาละค่ะ
ครับครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
พี่ประสิทธิ์คะจะหมดรายการแล้ว
ครับ
ถ้าอยากได้กุนเชียงแบบนี้ ติดต่อที่ไหนซื้ออย่างไรโปรโมทได้เลยค่ะช่วงเวลานี้1 นาทีที่เหลือ
ครับ
<laughs> โฆษณาเลยค่ะ
ก็
ดูกล้องเลยค่ะขายเลยค่ะ
เต่ง กุนเชียงปลายี่สกนะครับ
ค่ะ
ก็ ติดต่อถ้าซื้อมากหรือน้อยก็ติดต่อผ่านโทรศัพท์ได้นะครับ
ค่ะ
ที่ 0818371970 ครับเราจะบริการส่งทางไปรษณีย์รถไฟ
เบอร์อะไรนะคะฟังไม่ชัดค่ะเบอร์อะไรนะคะ
0818371970
อ๋อชัดแล้วค่ะ2
ครับ
ครั้งละ
ครับ
ค่ะ
ก็เราก็จะสามารถที่จะบริการทางไปรษณีย์หรือทางรถไฟก็ได้
ค่ะส่งถึงบ้านเลย
ครับส่งถึงบ้านเลย
ค่ะ
ครับ
ค่ะโอ้คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะแขกรายการของรายการเรานะคะถือว่าเยอะมากจริงๆค่ะคงไม่ต้องมาขอบคุณไล่หลายคนแล้วนะคะตอนนี้ค่ะเพราะว่าเวลาเราก็หมดแล้วถือว่าวันนี้เวลาน้อยมากแล้วก็เป็นเทปแรกของรายการโอทอปติดดาวที่ถือว่าเต็มรูปแบบจริงๆทั้งแขกรับเชิญแขกเซอร์ไพรส์รวมถึงผู้ทรงคุณวุฒินะคะวันนี้3ท่านแรกค่ะขอบคุณแขกผู้ทรงคุณวุฒิก่อนค่ะ
ครับ
ขอบพระคุณอาจารย์ทั้ง3 ท่านนะคะทางด้านนี้ค่ะขอบคุณผู้ใหญ่ค่ะค่ะและขอบคุณพี่ประสิทธิ์นะคะขอบคุณค่ะที่สำคัญค่ะคุณผู้ชมคะต้องขอบคุณนะคะคุณผู้ชมทางบ้านค่ะที่รับชมรายการโอทอปติดดาวอยากฝากนะคะให้ชมรายการทุกวันเสาร์
ขอบคุณครับ
2 ทุ่มถึง 3 ทุ่มค่ะวันนี้เราลาไปก่อนสวัสดีค่ะ